เอาล่ะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ตอนนี้มารอดู ผู้ชนะกันดีกว่า ระหว่างมินบิ๋มมุก นู่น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  มีไกลลิบลิบ ใครไม่รู้ โอ๊ยมือสั่น มือสั่นนะ พี่เสื้อแดงที่วิ่งผ่านไปแล้วสองรอบ ลิบลิบนั่นมินใช่ไหมไอ้สองตัวนั้นมันกำลังเดินเดิน วิ่งแล้ว เห็นปะ มีกางเกงขาวลอยมา แล้วก็ตามด้วยจุดเล็กๆ ขาที่กำลังซอยอยู่ <laughs> วิ่งมาแล้วรอบที่สาม แก่งจริงๆ <laughs> คนแรกวิ่งมาแล้ว วิ่งมาด้วยความเหนื่อยไอ้บิ่มจะแซงไอ้บิ่มจะแซง แซงไม่ได้ ล้มไปแล้วครับ มากินน้ำแล้ว ไปแล้ว <laughs> นี่คือที่หนึ่ง โดยไอ้สองคนนั้น ไอ้มุก สีขาวๆลอยๆอยู่ เฮ้ย ไอ้บีมมาเร็วๆดิ ใช้เวลาประมาณ3 นาที เดินมาแล้วเคียงคู่กันมา น้ำน้ำน้ำ
ตั้งสี่รอบสามรอบ ได้ที่สองวันมึงได้ที่สามเลยเว้ย ที่สามก่อน เข้าไปแล้ว ไปแล้ว เข้าไปแล้ว
เฮ้ยนั่งแล้วตูดใหญ่นะเว้ย ลงตูดอ่ะ มันลงตูด ประสานเสียงกันเลยทีเดียวนั่งแล้วตูดใหญ่
ไอ้นี่น่ารัก
ไม่กินน้ำเหรอ เหนื่อยปะไม่เหนื่อยหรอกอากาศดี
ไม่เหนื่อยหรอก